ประเทศไทยรวมมาเลือกให้ชาติไทย เบญมชาลัดทั้งไทยทุกไทยทุกส่วนอยู่ทั้งลมทงไหวให้ทั้งรวง อยู่ทั้งรั้วไม้ ลักสลักติดไฟสลักสงบ แบยลกไม่ค่ะเอกราชให้คนฟรีสลากงาน ชาบุฟาบี เขาซาไปเหตุให้เรื่องวิชัยชโย
โอ้โหครูเก่งมากสวดมนต์ด้วยใช่ไหม อ่ะสวดมนต์ค่ะ
เด็กนักเรียนระบาย บายค่ะไม่ต้องถ่ายกล้องคุณครู
<laughs> คุณครูทำอะไรอยู่คะ คุณครูสอนวิชาอะไรคะ ฮะ
วิชาสูตรใส่เพื่อน
วิชาตูด
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องถ่ายคุณครูแล้วคุณครูจะเก็บ